สวัสดีครับผมมิกนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ หลายคนอาจเคยได้ยินว่า วันใหม่เริ่มต้นที่การนอนของคุณ วันนี้เรามาพูดถึงว่าการนอนน้อยมีผลต่อชีวิตยังไงนะฮะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดนะฮะ ช่วงนี้ผมนอนน้อย ผมก็เลยเอ้ย ต้องตระหนักถึงการนอนหน่อยว่ามันมีผลยังไงบ้างนะฮะ ก็มาพูดว่าการอดนอนมีผลยังไงต่อชีวิตนะฮะ เรามาดูกันเลยนะครับวันนี้ หลายท่านคุ้นเคยกับคำว่าการนอนช่วยให้ร่างกายซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะฮะ และคงได้ทราบถึงโทษของการอดนอนกันมาบ้างแล้ว ที่เห็นและได้ยินข่าวกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันคือ อุบัติเหตุต่างๆที่เกิดจากการอดนอน ง่วงนอน หรือแต่ท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าการอดนอนมีผลเสียต่อร่างกายเกือบทุกระบบนะฮะ ตั้งแต่หัวจรดศีรษะ หัวไปจรดเท้านะฮะ สังคมปัจจุบันนะฮะเป็นสังคมของการอดนอน ผู้ใหญ่เกือบหนึ่งในสาม โดยเฉลี่ยนอนน้อยกว่าหกชั่วโมง ระยะเวลาที่ใช้ในการนอนหลับที่เหมาะสมนั้นแตกต่างกันตามอายุสุขภาพของแต่ละบุคคล โดยผู้ใหญ่ โดยทั่วไปผู้ใหญ่อายุ สิบแปดถึงหกสิบสี่ ปี ควรนอนวันละ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง ผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป ควรนอนวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ทั้งนี้จะต้องเป็นการนอนที่มีคุณภาพเพียงพอ คือนอนได้หลับไม่ยาก หลับสนิทและตื่นไม่บ่อย สาเหตุของการอดนอนหรือนอนไม่เพียงพอส่วนใหญ่เกิดจากปัญหาด้านสุขภาพ ทางกายภาพ สภาพจิตใจ เช่นมีอาการซึมเศร้า วิตกกังวล มีความผิดปกติของการนอน มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับ การดื่มแอลกอฮอล์หรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เป็นโรคติดโซเชียล ติดโทรศัพท์มือถือดูทีวีเล่นอินเทอร์เน็ตเล่นเกม การทำงานกะกลางคืน การจราจรที่ติดขัดทำให้ต้องใช้เวลาในการเดินทางยาวนาน ภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันที่ทำให้ต้องทำงานนานหลายชั่วโมง หรือทำหลายๆงานจนบั่นทอนบั่นทอนเวลาที่ใช้ในการพักผ่อนนอนหลับ อาการที่แสดงชัดเจนว่านอนไม่เพียงพอนะฮะ คือง่วงเหงาหาวนอนมาก หงุดหงิด รู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนเพลียในเวลากลางวัน การอดนอนที่เรื้อรังนอกจากจะส่งผล ให้ไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ มีคุณภาพชีวิตที่ลดลง แล้วยังส่งผลต่อการทำงานของอวัยวะต่างๆทั่วร่างกายเลยนะฮะ อ่า เรามาดูระบบแรกที่ส่งผลนะฮะ ระบบประสาทส่วนกลางก็คือสมองนะฮะ ระบบประสาทส่วนกลางทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกาย การอดนอนการอดนอนส่งผลให้ระบบประสาทส่วนกลางทำงานบกพร่อง เช่น ความสามารถในการคิด ความจำ การเรียนรู้ ความคิดสร้างสรรค์ ความสามารถในการใช้เหตุผล การแก้ปัญหา การตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้น สมาธิในการทำสิ่งต่างๆ ตลอดจนการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การอดนอนเรื้อรังส่งผลต่อทางด้านจิตใจและอารมณ์นะฮะ ทำให้รู้สึกหงุดหงิดฉุนเฉียวง่าย มีอาการหูแว่ว เออพูดถึงตอนนี้ผมจำได้เลยสมัยช่วงหนึ่งที่ผมอดนอนมากๆสมัยม.ปลายมั้งไม่ก็ม.ต้นนี่แหละ เฮ้ยผมเห็นภาพภาพหลอนจริงๆนะหูแว่วภาพหลอนน่ะอืม ก็จะทำให้ส่งผลวิตกกังวลหวาดระแวงซึมเศร้าหรือมีอาการรื่นเริงสนุกสนานมากผิดปกตินอกจากนี้ยังมี เกิดอาการหลับในได้นะฮะคือหลับไป สองสาม วิหรือไม่ กี่นาทีโดยไม่รู้ตัวซึ่งก่อให้เกิดอันตรายมากถ้าขับรถอยู่นะฮะ ต่อไปเป็นระบบหัวใจและหลอดเลือดนะฮะการอดนอนทำให้เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะฮะเช่นหัวใจวายหัวใจล้มเหลวหัวใจติดเว้นผิดจังหวะความดันโลหิต โรคหลอดเลือดสมองตีบ โรคเบาหวานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มคนที่มีปัจจัยเสี่ยงอยู่แล้วเช่นผู้ที่มีไขมันสูงนะฮะ ต่อไปเป็นระบบต่อมไร้ท่อ ขณะนอนหลับร่างกายจะผลิต หรือหลั่งฮอร์โมนออกมาหลายชนิดตัวอย่างเช่นผู้ที่อดนอนหรือนอนไม่พอร่างกายจะหลั่งโกรทฮอร์โมน ออกมาได้น้อย ซึ่งฮอร์โมนชนิดนี้จะช่วยในการเจริญเติบโตและเพิ่มความสูงโดยเฉพาะในเด็กและวัยรุ่น ยังช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อได้ด้วยนะฮะช่วยซ่อมแซมส่วน ซ่อมแซมเซลล์และเนื้อเยื่อทำให้กระดูกแข็งแรงและมีอายุ เมื่อมีอายุมากขึ้นกระดูกก็จะแข็งแรงนะ มาดูก็เป็นฮอร์โมนเพศชายเทสโทสเตอโรนจะถูกผลิต ขึ้นในขณะ หลับในระยะหลับฝันหรือ rapid eye movement หรือ อาร์ อี เอ็ม sleep อย่างที่รู้นะฮะ การนอนของเราจะมีฝันไม่ฝันหลับลึกหลับตื้นสลับกันไปอะนะฮะในระยะ อาร์ อี เอ็ม sleep คือการหลับลึกเนี่ยผู้อด ผู้อดนอนเป็นประจำจะมีระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลดลงนะฮะ เนื่องจาก อาร์ อี เอ็ม sleep มันน้อยไงก็ฮอร์โมน ไอเทสโทสเตอโรนก็จะลดลงส่งผลต่อสมรรถภาพทางเพศนะครับ ก็จะทำให้มีบุตรยากตามมา ต่อไปเป็นระบบภูมิคุ้มกันในขณะที่นอนหลับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายจะผลิตไซโตไคน์และแอนติบอดีเพื่อต่อสู้กับเชื้อแบคทีเรียและไวรัส รวมถึงสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย เซลล์ไซโตไคน์ไซโตไคน์เองยังช่วยในการนอนหลับ การอดนอนจึงอาจทำให้เจ็บป่วยได้ง่ายในกรณีรุนแรงจริงๆเนี่ย ก็มีเป็นไปได้นะฮะอดนอนจนเสียชีวิตนะฮะ ระบบทางเดินหายใจนะฮะการอดนอนทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อทางระบบทางเดินหายใจเช่นไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ที่เราเจอกันอยู่ตอนนี้นะฮะการอดนอนยังทำให้ระบบทางเดินหายใจที่เป็นอยู่ โรคระบบทางเดินหายใจที่เป็นอยู่เช่นโรคปอดเรื้อรังมีอาการเลวร้ายลงนะ ต่อไปเป็นระบบควบคุมความอยากอาหาร มีฮอร์โมนที่ balance กันอยู่สองตัวนะฮะเกรลินและเลปตินนะฮะเป็นฮอร์โมนซึ่งควบคุมความรู้สึก หิวและอิ่มนะฮะเกรลินกระตุ้นให้เกิดความหิวโหยโอ้หิวมาก แสดงว่าคุณมีเกรลินเยอะ โดยเฉพาะหิวอาหารจำพวกแป้งน้ำตาลในขณะที่เลปตินจะลดความอยากอาหาร นะฮะ การอดนอนทำให้เจลินเพิ่มขึ้น และระดับเลปตินลดลง โอ้โห ลงอย่างนี้นะทำให้เกิดความ หิวโหยอยากอาหารนะฮะ จึงเพิ่มความเสี่ยงต่อการเลิกอ้วน การอดนอนยังทำให้ร่างกายเหนื่อยล้าเกินกว่าที่จะออกกำลังกายนะครับ การอดนอนจะทำให้เสียสมดุลในการเคลื่อนไหวประสานงานของกล้ามเนื้อต่างๆ ทำให้ประสบอุบัติเหตุอุบัติเหตุล้มล้มได้ง่ายนะฮะ ผิวพรรณไม่สดใส รอยคล้ำใต้ดวงตา อ่า ผลเสียหมดเยอะแล้วนะฮะ เรามาดูทางแนวแนวทางแก้ไขกันบ้างนะฮะ คำตอบอาจจะฟังดูเป็นคำตอบที่กำปั้นทุบดินมากคือ อดนอนก็นอนให้มันพอสิ อ่า ซึ่งเป็นสิ่งที่พูดง่ายแต่ทำยากนะฮะ โดยเฉพาะที่ผู้ที่อดนอนแบบเรื้อรัง อย่างไรก็ตามการ ปฏิบัติตามคำแนะนำที่กล่าวดังต่อไปนี้อย่างสม่ำเสมอ สามารถแก้ปัญหาได้ไม่มากก็น้อยนะฮะ คำแนะนำโดยทั่วไปคือหนึ่ง เข้านอนเป็นเวลาเดียวกันทุกวันนะครับ ตื่นนอนเป็นเวลาเดียวกันทุกวันนะฮะ สอง หลีกเลี่ยงอาหารมื้อหนัก ก่อนนอน สอง ชั่วโมง สาม งดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดนะฮะ ทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ ทีวี คอมพิวเตอร์นะฮะ สี่ นะฮะ จัดห้องนอนให้มีบรรยากาศชวนให้นอนนะฮะ ห้า นะครับ ไม่ควรออกกำลังกายอย่างหนักก่อนนอน สี่ถึงหก ชั่วโมง หก นะฮะ ทำ ทำ ทำจิตใจให้สงบผ่อนคลายสวดมนต์นั่งสมาธินะครับ เจ็ด นะครับ สำหรับผู้ที่มีความจำเป็นก็คือมีโรคประจำตัวหรือหลับยากนะฮะ หลับไม่ได้เป็นเวลานานควรปรึกษาจิตแพทย์ หรือไม่ก็ผู้ที่มีบำบัดด้านนี้นะฮะ หลายคนอดนอนในช่วงสุดสัปในช่วงสัปดาห์การทำงาน และคิดว่าจะไปอดอดอดนอนชดเชยในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ มีคำถามนี้เหมือนกัน ผลการศึกษาจากมหาลัยจอห์นฮอปกินยืนยันว่าการนอนไม่พอระหว่างการทำงานแล้วมามานอนชดเชยอ่ะ การนอนชดเชยอ่ะ มันทดแทนกันไม่ได้นะครับ การนอนหลับเป็นสิ่งจำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตร่างกายคนเราจำเป็นต้องการนอนหลับ เช่นต้องการการนอนหลับเช่นเดียวกับการที่เราต้องการอากาศหายใจน้ำอาหารในการดำรงชีวิตนะครับ อย่าลืมนอนหลับกันให้เพียงพอ และผมก็จะพยายามทำให้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกด subscribe เรา เราจะหาบทความดีๆมาเล่าให้ฟังกันต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ